ไหนวะคนไหนวะ
ใครอ่ะเขาคือใครอ่ะ
เกี่ยวกับเขา
อยู่ดีก็มาฟาดอ่ะ
มั่วมั่วน่าจะมั่ว
ต่อยด้วยต่อยด้วยต่อยด้วยต่อย
ช่างมันช่างมัน
ไม่ให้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 
โอ้ยเท่อะ
ไม่ให้ไม่ให้
ต่อยไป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 มานี่
เฮ้ยมันมีตัวละคร NPC ด้วยซิกไอ้เหี้ยเราเล่นตัว NPC ดีกว่า
เอ้ยมันทำไงมันทำไง
โอเคครับ
เพศอะเพศ
แต่กูไปขึ้นมึงกูเขาเฉยเลย
เพศเออเฮ้ยยังได้
ผมแต่งตัวเป็นทาโก้ดีกว่า
ตะแก่เมื่อวานซืนตะแก่เมื่อวานซืน
กูเคยเข้ามาเล่นในวาเลนไทน์ที่กูขโมยลำโพงเขาเปิดเพลงอยู่มาขโมย
เฮ้ยเรือเอเจียน
เปลี่ยน skin ก่อน
สนุกใหญ่
กูได้
ซอมบี้ซอมบี้
ได้แล้วเฮ้ยมันจะเปิดแล้วนะมันยืน
นี่กูตัวนี้แม่งเลยมันนี่
ก็มาดิ ก็มาดิไอ้เหี้ย ตะแก่ไอ้เหี้ยเลยอะ ไอ้ฮอนไอ้ฮอน ไอ้ฮอนน้องพี่ขอโทษ
เอ้า
นู่นทำตัวนู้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 น อีป้าหุ่นโคตรลืมอ่ะ อีป้าฟันยาวเลยอ่ะ
เอาใครปั๊มกูกันปั๊มกู
กูเนี่ย ตายเลย
ตาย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 
ไอ้เหี้ยนี่ลุกเหรอ
โอ้ย
เอาเนี่ย
ตายแล้วครับ
โอเคโอเคดูก็ชุบดูก็ชุบตัวที
เอาไม่เป็นไร
แก๊งเสื้อแดงอย่างเงี้ย บ้านมึงไงอะ
รู้จัก
โคตรเหี้ยเลย
เท่ที่มืออ่ะอยากได้อ่ะ ดูดีอ่ะ มีราคา เพื่อ
ดีอ่ะ
ชีเปื่อย ชีเปื่อย
ไม่ได้เดี๋ยวตายตาย
เอาตายเลย
โดนกี่คนนะโดนกี่คน
จี้ไหมเล่นอะไรเนี่ย นี่ไง จะหนีไปไหน
อ้าว
นี่ไง
ไอ้เหี้ยป้าสองทีตายเลยเนี่ย
นี่ไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอสัตว์เฮียแม่ง
ก้มต่ำแมว
กูโดนเล่นกูโดนเล่น
เฮ้ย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 
กูบับ
อ๋อไงตายกันหมดแล้วอ่ะอ๋อ
ป่วยเฮีย
อ๋อ
เนี่ย
เอ้ยเอ้ย security security อ๋อ มานี่ นี่อากาศ security โป้งโป้งฮ่า ชนะได้เหี้ย กาด security
เฮ้ยเป็นเดอะแก๊งไหมเป็นเดอะแก๊งไหม
เฮ้ย ซุปเปอร์ฮีโร่ ซุปเปอร์ฮีโร่พี่แหละ
ให้หน่วยประจนคนไฟลุก
พี่เป็นหน่วยแล้วเดี๋ยวผมเป็นซุปเปอร์ฮีโร่
เฮ้ยหนุ่มลำบึก อีป้ามาไงเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันเอา
เฮ้ยเฮ้ยโดนดีโม
กูยังไม่ทันได้เล่นเลยเอาเหี้ยกูยังไม่ทันได้เล่นเลย
ซู เปอร์ฮีโร่ซูเปอร์ฮีโร่ ซูเปอร์ฮีโร่
ปั๊มปั๊มปั๊ม ปั๊ม
ป้าหมาไม่เอวกัน
ปั๊ม
ลุกแล้ว
ปั๊ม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 
ซื้อเพลงก่อนซื้อเพลงก่อน
โอเนียบ้านงาน
คนอื่นแต่งตัวเท่ๆถ้าคนอื่นไม่มาเห็นวงนี้แม่งคงจี้อ่ะ ตัวเหี้ย
ซุปเปอร์ฮีโร่ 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 ซุปเปอร์ฮีโร่มึงไม่รู้จักเหรอไอ้โง่นี่มึงรู้จักซุปเปอร์ฮีโร่น้อยกันไปแล้วน้อง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มึงดู เฮ้ยมึงตีหัวกูดิ กูไม่มีไอตีอ่ะ
เฮ้ยมันก็มีมันก็เอามา
ป่วยเฮีย
อันนี้ของผมอันนี้ของผมอันนี้ของผมเลขนี่เลขเสร็จแล้ว7 276
276 276
276 276 276พี่276ย้อน276พี่ผมบอกเลยโคตรเกลียดอะตัวเนี้ยตัวเหี้ยเนี่ย
เจ็ดอะไรเทนแจ็คอะไรเทน
เอากูจะเอากู
เอาไอ้เขาก็จะเดินมาเปิดเลย ปู
เอาแมงเก่งเอาแมงเก่ง
ปูรับ
เอาตายตายตาย
ไอ้เหี้ยมันจะจี้ใส่กู
เอาดิเอาดิ
มาดิมาดิ
เอาดิ เฮ้ยระวังเพื่อนฝูงระวังเอ้ยตายตายตายกูเองกูเองกูเองตายหมดตายหมด
ไอ้เหี้ยไม่รู้
เอ้ยไอ้ตะลุงนี่ใครเนี่ย เอาตะลุงตะลุงนี่ตะลุงเป็นไงอะ เอาตะลุงปั๊มไปอะ
ปั๊มเพื่อนปั๊มเพื่อนปั๊มเพื่อน
ไป เอ้ยเอ้ยเอ้ยตะลุงหลบตะกี้เอ้ยนี่ ลุกขึ้นมา
อย่างที่
มาดิ เอ้ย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 ว้าวว้าวฟาด
มาดิ
เอ้ยเอ้ยลุมลุมเอ้ยลุมปั๊มก่อนจะตาย เอ้ยเอามัน เอ้ย
เอาดิ
เออเอากูตาย
เอาดิเอาดิ
เออสวยสวยสวย
เอาดิ กูมาดิ
คนไหนครับผมวะ เหมือนกันครับปะ
อะไรนะ
ไม่มีอะไรครับ
เอา กูจะตีเนี่ย อาจจะเกลียร์แล้วเกลียร์เกลียร์จัดเลยว่าเป็นหัวเรา
อย่าพึ่งอย่าพึ่งจะตายสัตว์
นี่ใครเนี่ยกูฟาดรัวๆเลย ข้ามุย โอ้ย ลุงตู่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 
ไปดิ เอาดิเอาดิเอาเอา
โหไอ้พี่หมัดยังสุดเลยอะ พี่ทำอะไรอยู่
ฮะ
ทำอะไร
ฟาร์มตัง
เฮ้ย
ตามตังยาว
เออ
ว่าต่อยดีกว่าไอ้เหี้ย
ยาว
เฮ้ยระวังครับท่านท่านท่านระวังครับท่าน
ไอ้มันจะเอาป้ามันจะเอาป้ามันจะเอาป้า
กูจะซื้อรถอ่ะ
กูโดนแทงสี่ทีตายเลย
มันจะเอาป้ามันจะเอาป้า
เออ
เฮ้ยจะมึง จุบ จุบกูจุบยาวกูจุบยาวป้า แตกป้าแตกป้าตาย
ไม่เห็นเก่ง
แตกป้าตายเหี้ยมันแตกป้าตาย แตกป้าตาย
เฮียท่านเฮียท่าน
อะไรนะอะไรนะ
เฮียท่าน
สกินไอเชี่ยตู่เนี่ยเลขอะไรอ่ะ
เฮียตู่เลขเฮียอะไรอะ
ไอ้เหี้ย
เออ
สัตว์ไม่อย่างตึงเลยเหี้ยกูต่อยแม่ง
เฮียตู่เลขอะไร
ซ้ำตลอดเลย
แก๊งเตอร์
ไอ้เฮียตู่เลขอะไร
แก๊งเตอร์ แก๊งเตอร์
โคตรสุดเลยพี่อยากเจ๋งอ่ะ
เจ๋งอ่ะ
อะไรวะ เจ๋งอ่ะอยากได้อีกอ่ะมาต่อ
เฮ้ยทาโก้พี่ กูเล่นทาโก้ดีกว่ากูเล่นทาโก้ทาโก้
โคตรเท่เลย อ่า
ทาโก้เล่นทาโก้ดีกว่ามึงรู้จักทาโก้
กว่าจะเลื่อนไปสกินสูตรได้ก็
ไอ้ทาโก้อะ
มึงรู้จักทาโก้กูน้อยไปแล้วน้อง
ไปกูไม่สนใจฟงเพนไอ้เพนจะกดเอาไว้
ตัวเฮียอะไรน่ะ
ไป
เอ้ยอย่าเฮ้ยเอา
แม่ง
อย่าเฮ้ย
ไอ้พวกยี่นี่สไลด์ไม่ได้
อย่าเฮ้ย อย่าเฮ้ย เอาเพื่อนอย่าเฮ้ย
จุ๊บชันทีจุ๊บชันที
อย่าเฮ้ยอุ้ย
เอาปัดออกยังไงอ่ะ
จุ๊บชันทีจุ๊บชันที
เฮ้ยท่านครับท่านนี่ทีมใครวะเนี่ย
โอเคครับโอเคครับโอเคครับโอเค
ทีมมึงอ่ะ
อย่าเฮ้ยเอาท่านช่วยเอาท่านตายหนึ่งท่าน
ชุบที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 
โอเคครับต่อครับต่อครับ
ชุบมีพรี
ตีเลือด
ท่านระวังท่าน แทงท่านสวย เดี๋ยวผมเอาเองเอ้ยอย่าเฮ้ยตายสองท่านตัวสุดท้ายท่าน
อ๋อ
เอ้ยเรือดำน้ำเว้ย รถถังเว้ย
จบ
สู้เพื่อชาติเลยสู้
ตายหมด
สู้จ้าสู้จ้าสู้จ้า ก็ไอ้เหี้ยมึงรู้จักดาโก้เปล่าอิตาเลียนอ่ะอิตาเลียนอ่ะ
อย่าปั๊มหมดเลยเฮีย